สวัสดีครับ หลังจากที่ห่างหายจากที่ห่างหายกันไปประมาณ สองเดือนนะครับสองเดือนครับ เราจะมาดูว่าบริเวณบ้านตรงนี้น่ะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก่อนไปทำอื่นเราเติมพลังก่อนนะครับ นี่ครับผม วันนี้เราได้ปลาเผามากินนะครับ ปลาเผาเสียบๆสดๆใหม่ๆ เดี๋ยวผมไปหาผักรอบบ้านก่อนนะครับ มีมะระขี้นกเหมือนกันนะครับ เราจะ เก็บ มะระขี้นกไปกิน สักหน่อยนะครับ นี่มะระขี้นก ไปขึ้นมาขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับมะระขี้นก เอาไปเก็บผักกระเฉดนะครับ ทีนี้มีผักกระเฉดขึ้นอยู่ต้นหนึ่ง โอ้อยู่สูงทั้งนั้นเลยเก็บไม่ได้นะครับ มันอยู่สูง เก็บไม่ได้เลย เมื่อกี้นะครับ เราเก็บผักกระเฉดไม่ได้นะ เพราะว่ามันอยู่สูงเกินไปมันแก่แล้วมันจนมัน มันกินไม่ได้แล้วอะครับ นี่ครับ เรามาเจอ มะเขือนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีลูกไหมเออเออเลย ไงพี่น้อง อีกลูกหนึ่งตรงนั้น นี่ แก่นะครับ อ่อนมากโอ้เฮ้ยตรงนั้นมีดอกขานะครับ มีดอกขาด้วย เดี๋ยวเก็บดอกขาก่อน ดอกแก่ซะด้วย เออ เออนี่ครับ โอ้ยพี่น้องมะนาวดกมากมะนาวดกมากนะครับทุกคน เออเกินไป เอามาลวดพี่น้อง เราเอาอันเหลืองๆมาด้วยพี่น้อง นี่นี่ครับ อันเหลืองๆเลย หืม ผักสดๆรอบบ้านครับ นี่ นี่ครับพี่น้องเราได้ผักมาแล้วครับ เดี๋ยวเราผักไปล้างกัน เราเอาน้ำใหม่นะ ผักสดๆโอ้ย กินกัน นี่ครับผักสดๆรอบบ้านเรา ปลาเผาเสียบ
ปลาเผาแซ่บๆล่ะยายกินกันหมดแล้ว
ๆนี่ครับดอกข่า โอ้โห แมน เผ็ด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 ดอกข่าครับ
เจ้าได้กินบ่
มะเขือครับ ที่เรากินข้าวกับปลาเผาเสร็จนะครับ ก็จะมีไก่น้อยให้ทักทายกันหน่อย โตแล้วนะ จะเป็นพ่อเป็ดพ่อพันธุ์นะครับน้อง อ๋อยังอยู่เลย อันนี้ลำครับ ความ เราก็จะเอาเนื้อแดงของอาจารย์ครับเพื่อนให้มา เอามาปลูกขยายพันธุ์นะ ใส่น้ำลงไปเลย น่าจะเออ ยังจำได้ดีงอมงอมงอม มองหน้าซะด้วย เราจะ ใส่ให้โอ้ย งอ เราจะใส่ให้มันนะครับ ให้มันมากินนะ นี่ กินน้ำคลองแล้วทีเนี้ย มันกินแล้ว